ลองฉีดดูนะคะ โหหอมค่ะ มันจะมี สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะมาทำสเปรย์ฉีดยุงสมุนไพรกันนะคะ มาดูวัตถุดิบเลยนะคะ ก็มีตะไคร้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ตะไคร้หอมนะคะ ถ้ามีตะไคร้หอมก็จะดีค่ะ พอดีก็เอาตะไคร้บ้านเนี่ยมา แล้วก็ผิวมะกรูด อันนี้หั่นหมดแล้วนะคะ ทั้งสองอย่างเลย ผิวมะกรูดก็ประมาณ1ขีด แล้วก็ตะไคร้ก็ประมาณ1ขีดเหมือนกันค่ะ แล้วก็น้ำปูนแดงนะคะ คือเราเอาแต่น้ำมันนะคะ เพราะว่าเขามีประโยชน์อยู่นะคะ ปูนแดงก็มีประโยชน์ในเรื่องการห้ามเลือดใช้ถนอมอาหาร โดนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยเอาไปทาก็จะหายนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ 75% นะคะ แล้วก็โหล เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ ค่ะ ก็แอลกอฮอล์เนี่ย เราจะใช้แบบ 75% นะคะ ใช้ 500 มิลลิกรัม แล้วก็เอาตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้นี่เราก็หั่นแล้ว ตะไคร้เนี่ยได้ทั้งต้นมันแล้วก็ใบมันเลยนะคะ เพราะว่าเขาหอมทั้งต้นอยู่แล้ว ใส่เข้าไปเลย แล้วก็มะกรูดนะคะ ผิวมะกรูดเนี่ยเราหั่นไว้แล้ว ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาพวกมะกรูดพวกตะไคร้เนี่ยค่ะ เป็นสเปรย์ไล่ยุงนะคะ หรือว่าเอาไปฉีดตามที่มันมีมดมีอะไรก็กำจัดได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำปูนใสเนี่ยใส่ลงไป 2ช้อนนะคะ 2ช้อนโต๊ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะแช่ไว้ประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนครบ7วันกันนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไร อันนี้เราเปลี่ยนภาชนะนะคะ เพราะว่าใส่โหลขวดเนี่ยมันเต็มไป โหลมันเล็กไปแล้วก็ใส่ ไปในเนี่ยภาชนะที่เป็นสแตนเลสนี่ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยลืม ใส่การบูรลงไปด้วยค่ะ 2ช้อนนะคะ ที่ใส่ไปแล้วช้อนหนึ่ง การบูรนี่ก็จะเพิ่มความหอม มีหอมระเหย เย็นเย็นซ่าๆเลยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราปิดไว้นะคะ แล้วอีก อาทิตย์หนึ่งเรามาดูกัน ปิดทิ้งไว้ค่ะ เราเปลี่ยนภาชนะนะคะ เพราะว่าอันนั้นมันเล็กไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดู สมุนไพรที่เรา หมักไว้ได้7วันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราทำไว้7วันนี้เราหมักไว้ได้7วันแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะเงี้ย ที่จะทำป้องกันยุง กับไล่ยุงนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมค่ะ เราก็จะเอามานะคะ แล้วก็เอามา ทำการกรองใส่ผ้าขาวบาง กรองเพื่อให้ เศษ ที่มีพวก มะกรูดพวกตะไคร้แล้วก็พิมเสนการบูรเนี่ยให้มันอยู่ใน นี้ เวลาเราใช้ ใส่ไปในสเปรย์เนี่ย ขวดสเปรย์มันจะได้ไม่ไปอุดตันนะคะ มันจะเป็นสมุนไพรกลิ่นมัน สีมันก็จะเลยไม่ใส ค่ะแล้วเราก็จะบีบ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนยุงเยอะมากเลยค่ะ เราก็ไปฉีดตาม พื้นเวลาตอน มืดๆ หรือว่าฉีดตามตัว แต่ว่าห้ามโดนตาห้ามโดนหน้านะคะ แต่มันก็ไม่มีสารเคมีอะค่ะ มันเป็นพวกมะกรูด พวกตะไคร้หอม พวกตะไคร้ นี่ค่ะ เราก็จะได้สีแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาเทใส่ จะได้เทใส่ขวดได้ง่ายๆ กรอกใส่ขวดสเปรย์ไว้ใช้เลยค่ะ จะใช้แบบทาฉีดแล้วที่ตัวแล้วก็ทาตามขาตามแขนก็ได้นะคะ เพราะมันไม่มีสารเคมี แอลกอฮอล์เราก็ใช้แอลกอฮอล์แบบ 75% เหมือนกับที่เราเคยฉีดล้างมือฉีด ทำความสะอาดมืออะค่ะ มันก็ไม่แรง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะได้สเปรย์ ไล่ยุงสเปรย์ป้องกันยุง อย่างที่เราทำเองใช้เองไม่มีสารเคมีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองฉีดดูนะคะ โหหอมค่ะ มันจะมีกลิ่นการบูรแล้วก็กลิ่นมะกรูดกลิ่นตะไคร้ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย